Hello my friend. สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับนำเสนอพม่าไทยนะครับ ช่วงนี้ไทยเหลือ 25 นะครับ 25%ถ้าพูดตามหลักนะครับ ติดง่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ แอดไลน์แล้วก็สอบถามได้เลย ผู้เมียสวยๆนะครับ ผู้จะเป็นเทาออกเทาส้มนะครับ เทาเหลือง เมียก็สวยๆนะครับ เป็นเทาปนหน่อย นี่ฮะ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ พร้อมเดินทาง หัวจุกนะครับ หัวจุก ตัวเมียก็น้ำขนสวยนะครับ นี่ตัวเมีย นี่ตัวผู้ สนใจนะครับ ติดต่อได้เลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ